มาปั่นสมูทตี้กันรัวๆกันเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะหน่อยเจ้าจะมาปั่นเป็นกีวีนะคะกีวี yoghurt สมูทตี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ ก็มาปั่นสมูทตี้กันรัวๆกันเลยนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะหน่อยเจ้าจะมาปั่นเป็นกีวีนะคะกีวี yoghurt สมูทตี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีทั้งหมด 3 สูตรเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือแก้ว 12 ออนซ์ค่ะ แก้ว 16 ออนซ์และแก้ว 22 ออนซ์นะคะ วัตถุดิบก็เหมือนเดิมเลยค่ะ หน่อยก็จะมาปั่นแบบใส่ yoghurt นะคะ ซึ่ง yoghurt ค่ะก็จะเป็น yoghurt รสธรรมชาตินะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ นั่นก็คือน้ำมะนาวหวานค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ เป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นนะคะ นี่เลย ของมิตรผลนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ผลไม้แช่แข็งนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นผลไม้ของแมคโครนะคะ สามารถไปดูในแมคโครได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแก้วแรกกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือสูตรแก้ว 12 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปแก้วแรกกันค่ะ ไซส์แรกนะคะ 12 ออนซ์ค่ะ นั่นก็คือกีวีค่ะ 80 กรัม น้ำเชื่อมค่ะ 2 ออนซ์นะคะ 1 ออนซ์ครึ่ง แล้วก็ครึ่งออนซ์นะคะ น้ำมะนาวหวานค่ะ ครึ่งออนซ์นะคะ 15 ml ค่ะ ปึ๊บ ตามด้วย yoghurt ค่ะ 3 ออนซ์นะคะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ แก้ว 12 ออนซ์ค่ะ เต็มแก้วนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ หน่อยก็จะตกแต่งแก้วนะคะ ด้วยกีวีค่ะเราก็เลือกกีวีเป็นแผ่นๆมานะคะ โปะลงไปปึ๊บนี่ สัก2แผ่นก็แล้วกันเนาะได้ไหม ได้หรือเปล่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากนะคะ แล้วก็ดูแบบน่าทานมากเลยเนาะ สีสวยนะคะ โอเค เราก็ไปสูตรแก้ว 16 ออนซ์กันต่อนะคะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ใช้กีวีนะคะ หรือว่ากีวีแช่แข็งนะคะ อยู่ที่ 100 กรัมนะคะ น้ำมะนาวหวานค่ะ 15 ml นะคะ หรือว่าครึ่งออนซ์ค่ะปึ๊บ แล้วก็ น้ำเชื่อมค่ะ 2 ออนซ์ครึ่งนะคะปึ๊บ 2 ออนซ์1 ออนซ์ 1 ออนซ์ครึ่ง แล้วตามด้วย yoghurt ค่ะ 4 ออนซ์นะคะ น้ำแข็งสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะเต็มแก้วค่ะ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหน่อยขอตกแต่งแก้วนิดนึงนะคะ ปึ๊บนี่ชิ้นเดียวโปะลงไปเลยปึ๊บโหสวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกีวี yoghurt สมูทตี้นะคะสูตรแก้ว 16 ออนซ์ค่ะเดี๋ยวเราไปทำแก้ว 22 ออนซ์กันค่ะกีวีค่ะอยู่ที่120 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ3 ออนซ์นะคะใครชอบหวานน้อยก็ลดลงนะไม่ต้องใช้ถึง3นะคะมา ตามด้วยน้ำมะนาวหวานค่ะอยู่ที่ครึ่งออนเหมือนเดิมนะคะใครชอบเปรี้ยวๆค่ะรู้สึกว่าอยากจะได้มีความสดชื่นมากขึ้นค่ะตัดเปรี้ยวเยอะกว่านะคะก็แนะนำว่าให้ใส่1ออนได้นะคะ yoghurt ค่ะ5ออนนะคะ ตามด้วยน้ำแข็งค่ะแก้ว22ออน1แก้วปึ๊บ ใช้งานง่ายปั่นก็ง่ายอะไรก็ง่ายดูง่ายไปหมด ฟึม โป๊ะ โอเคค่ะก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะกีวีนะคะสูตรแก้ว22 ออนค่ะนี่เป็นไงบ้างคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงไปชิมกันเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ ชิมแก้ว12 ออนก่อน หน่อยแบบกินกีวีไม่ค่อยเป็นนะคะเอาจริงๆก็อันนี้รู้สึกว่าเปรี้ยวๆหวานๆนะคะแล้วก็มีความหอมของกีวีค่ะมีความแบบได้เนื้อผลไม้นะคะเพราะว่าเม็ดกีวีอะไรแบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่าทำให้เราแบบกรุบๆกรอบๆได้นะคะแล้วก็รสชาติโอเคเลยนะคะ แล้วก็ความหวานค่ะไม่ได้แบบหวานเวอร์วังจนเกินไปนะหน่อยคิดว่าระดับความหวานอยู่กับระดับพอดีนะคะสำหรับผู้คนทั่วไปที่ดื่มเลยนะคะแต่ถ้าใครชอบหวานน้อยค่ะก็สามารถลดไซรัปลงได้นะคะชิมแก้ว22 ออนกันปุ๊บ อร่อย ต้องบอกว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยคือแบบอร่อยทุกแก้วเลยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ เป็นสูตรที่อยู่ในหนังสือสูตรลับสมูทตี้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะทำไปแบบปรับได้นะคะ อยากจะได้หวานมากหวานน้อยหรือว่าผลไม้อื่นๆ ก็ใช้สูตรนี้ค่ะนำทางได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ได้นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะสำหรับกีวี่ yoghurt สมูทตี้นะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ได้ผลยังไงค่ะ ลองมาแชร์กันดูค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ อยากให้หน่อยมาแชร์เมนูอะไรหรือว่าผลไม้ชนิดไหนนะคะ คอมเมนต์กันมาค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะมาแกะสูตรให้นะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ แล้วก็ติดตามหน่อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ